โอ้ยนี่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 บรรยากาศเป็นไงบรรยากาศ นี่สิสองทุ่มแล้วพี่น้อง เฮ้ย สิสองทุ่มแล้วพุทธ บรรยากาศดีบ่ติดแม่น้ำหาย่างเล่น พุทธ หลังเลิกเรียนหลังเลิกเรียน ตอนนี้ย้ายมาเรียนตอนเย็นแล้ว ผู้เฒ่าเรียนกับเด็กน้อย <laughs> บ่ไอ เออไอ ผู้เฒ่าเรียนกับเด็กน้อยบ่ ฮะ ผู้เฒ่าเรียนกับเด็กน้อย <laughs> พูดนะบรรยากาศดีดีพูดนะพี่น้อง อยู่Helsingborg สวีเดน โอ้ย เมืองเขาคือ เงียบเหงาน่าอยู่แท้ เนาะ เอ้ยนะ ไปไปน้ำข่อยไปน้ำข่อย ย่างไปสิไปท่าเรือ ไปไปท่าเรือปะ เราเดินไปท่าเรือปะ นะ น้องก็น้องก็ไปนั่งท่าเรียนเรียนน้ำเรียนน้ำเสยจบแล้ว จบแล้วก็ไปเรียนน้ำเสย บอย มันสิพาพี่น้องย่างไปจ้ะ บรรยากาศดีดีจังวะโอ้ยโอ้ยตรงนั้นก็สวยนะพุ่นนะขึ้นไปข้างบนนะ นะกลางคืนนะเนาะ นะนะขึ้นไปข้างบนน่ะไหม โอ้ยพุ่นนะขึ้นไปข้างบนน่ะไหม มันหนาวบ่ พุ่นนะ โอ้ มันหนาว มันหนาวว่าที่บ่ โอ้ย มันหนาว มันหนาว ไปใส่ไปใส่
นี่จะเดินทาง
บ่ไปทางนี้บ่ อุ๊ยมีไฟพร้อม ร้านอาหารจุดไฟปุ๊บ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 
ทางเลยได้ไปทาง
ไป ไปยัง